วิตามิน H นะส่งเสริมการเจริญเติบโตของร่างกายเป็นโคเอนไซม์ในกระบวนการเผาผลาญผลิตฮอร์โมนสืบพันธุ์และอินซูลินบำรุงรักษาผิวหนังต่อมเหงื่อและกระดูกอ่อนกระดูกสันหลังเราต้องมีกระดูกอ่อนไหมครับ มันจะปกป้องเซลล์ประสาทที่ออกจากกระดูกสันหลัง กระดูกสันหลังของเราจะมีเซลล์ประสาททั้งหมด24คู่ครับจำเป็นในการสังเคราะห์กรดไขมันไม่อิ่มตัวลดระดับคอเลสเตอรอลลดอาการปวดเมื่อยป้องกันโลหิตจางป้องกันการอักเสบของเยื่อบุและผิวแห้งตกสะเก็ด linoleic acid วิตามิน F ช่วยป้อนอาหารให้กับเซลล์อันนี้เป็นเหมือนแม่บ้านแม่นมพอสารอาหารเข้าไปปุ๊บถ้าขาด F การเอาอาหารให้เซลล์เนี่ยประสิทธิภาพก็ลดลงถ้าขาด F ถ้าขาดวิตามิน F เซลล์จะได้รับอาหารมันก็ไม่พอเรื่องของเซลล์ระบบประสาทด้วยช่วยให้การเผาผลาญไขมันอิ่มตัวนะพวกที่จะเกาะเป็นปลั๊กหรือเป็นทำให้หลอดเลือดตีบเนี่ยมันต้องมีตัวนี้ช่วยนำพาออกซิเจนเข้าสู่กระแสเลือดนะส่งไปที่เซลล์ช่วยในการหายใจเสริมสร้างการทำงานของต่อมอะดรีนัลและต่อมไทรอยด์ประสานกับ vital function ก็คือองค์ประกอบของพวกวิตามินทั้งหลายละลายคอเลสเตอรอลไม่ให้เกาะผนังหลอดเลือดต้านโรคหัวใจและลดการเกิดนิ่วในถุงน้ำดีทำงานประสานกับวิตามินดีนำแคลเซียมเข้าไปสู่เซลล์ต่างๆกระดูกเส้นเอ็นกล้ามเนื้อช่วยระบบสืบพันธุ์ทำหน้าที่ปกติเปลี่ยนแคโรทีนให้เป็นวิตามินพวกแคโรทีนแคโรทีนอยด์เปลี่ยนเป็นวิตามิน A ป้องกันผลกระทบจากแสงเอ็กซเรย์ Choline ตัวนี้สารผลิตสื่อประสาทและป้องกันการเกาะตัวของไขมันที่ผนังหลอดเลือดป้องกันนิ่วในถุงน้ำดีเพิ่มความต้านทานของร่างกายเป็นสารผลิตสื่อประสาทรักษาสุขภาพของระบบประสาทร่วมกับ Inositol ในการกระจายวิตามิน A D E K ในร่างกายป้องกันการเกิดลิ่มเลือดความดันคอเลสเตอรอลป้องกันตับถูกทำลายช่วยตับแข็งแรงนี่จะประสานกับพวกไฟโคไซยานิน Inositol เห็นไหมเวลามามันจะมาเป็นกระบวนการของมันป้องกันการสะสมของไขมันนะฮะกล้ามเนื้อลีบและกล้ามเนื้อลีบเนี่ยก่อนสัญญาณที่มันจะเกิดเนี่ยมันจะอยู่ๆก็เกิดอาการช็อตของบริเวณที่เป็นช็อตที่แขนช็อตที่ขาแล้วสังเกตดูบริเวณนั้นถ้าถูกช็อตบ่อยๆกล้ามเนื้อจะเล็กลงครับมันจะลีบเป็นส่วนสำคัญในการเจริญเติบโตป้องกันการเกิดอารมณ์แปรปรวนซึมเศร้าหงุดหงิดพวกประสาทหลอนในพวกนี้อันนี้มันส่งผลตั้งแต่ต่อเนื่องตั้งแต่ตับไม่ดีแล้วนะอาการที่เรียกว่าอ่อนเพลียเรื้อรังส่งผลให้เกิดการแปรปรวนของระบบประสาทเนื่องจากขาดตัว Inositol ด้วยควบคุมสุขภาพของตับไตหัวใจนะฮะป้องกันตับแข็งไตวายนะเรื่องของเยื่อบุลูกในตาลำไส้เซลล์กระดูกอ่อนเป็นส่วนสำคัญมากในการฟื้นฟู